แบบนี้ต้องเรียกเสี่ยตัวน้อยแล้วมั้ยนะ บีมกวี ยิ้มแก้มปริ เงินในกระปุกของลูกชายตอนนี้มีถึง สิบ ล้านบาทแล้ว
เท่าไหร่ละครับ
มีสิบ
สิบลายลูก
สิบบาทเหรอ
สิบลาย สิบลาย
สิบอะไรครับ
สิบล้าน
งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแซวกันสนั่นว่าต้องเรียกเสี่ยพีได้แล้วมั้ยนะ แม้ว่าจะตั้งใจเก็บออมสุดๆ แต่ก็ยังไม่วาย มีความน่ารักตามวัย เมื่อทางเจ้าตัวตั้งใจจะเอาเงินไปซื้อของเล่นให้หมดประเทศ
เอาไปซื้อของเล่น
น้องน้องพีหยอดเองเลยไหมฮะ
เดี๋ยวเราไปจะซื้อให้หมดประเทศ
ทำเอาพ่อบีมรีบอ้อนกลางวงสัมภาษณ์ขอเปลี่ยนไปซื้อทองแทนได้ไหม ซึ่งเสี่ยพีก็อนุมัติให้พ่อๆในทันที บอกน้องพีจะเอาไปซื้อทองเลย สิบ ล้าน น้องพีจะซื้อทองเป็นสิบ สิบอัน น้ำหนัก สิบ บาท แล้วก็จะแจกให้ด้วย
ทองเป็นสิบสิบอัน
อันละเท่าไหร่ลูกอันละกี่สิบเลยสิบบาท
แล้วแจกน้าไหม
แจกไหมแจกไหมแจกได้ไหม
แจกน้าน้าไหม
แจกด้วยใจดีเหรอนะปรึกษาแบบนี้ก่อนไหม
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเอ็นดูหนักมาก พอบีมีลูกชายที่ทั้งเก่งแล้วก็ใจดีอีกต่างหาก มงบอกว่ามีออยและพ่อพ่อดูแลมาดีจริงๆ โดยเฉพาะกับการอดออมกับการบริหารเงิน ที่น้องๆก็รับรู้ว่าเวลาไปทำงานกับพ่อพ่อแม่แม่น้องก็จะได้ค่าจ้าง ซึ่งพ่อบีมก็จะมาช่วยกันคิดว่าเราจะมาบริหารเงินกันยังไงดี เอาเงินมาใช้ทำอะไรยังไงบ้าง จะบอกลูกไว้เสมอให้รู้จักคุณค่าของเงินตั้งแต่เด็ก ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามครอบครัวนี้ก็จะรับรู้ว่ามีออยและพ่อพ่อเขาวางแผนการเงินมาเป็นอย่างดี ยิ่งช่วงสมัยรับงานของลูกๆ ทุกครั้งก็จะมีการพูดคุยกันในครอบครัวเสมอว่าน้องอยากจะทำหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคนมีบุคลิกแตกต่างกันอย่างชัดเจน ก็จะบริหารทั้งเรื่องเรียน แล้วก็ทำงานควบคู่กันไป พยายามทำให้น้องๆได้เติบโตในแบบที่ได้เป็นตัวของตัวเอง จะไม่กดดันหรือบังคับใดๆทั้งสิ้น แม้จะเห็นว่าบ้านนี้เขาทำงานกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ก่อนที่จะรับงานก็ต้องผ่านการกรองจากพ่อบีมแล้วก็แม่ออยก่อน เพราะมองว่าเป็นประสบการณ์ให้กับเด็กๆ แต่หากวันหนึ่งลูกไม่อยากจะออกงานแล้วก็คงไม่ได้เจอกัน เรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยร้อยประสบการณ์จริงๆ เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่วางแผนชีวิตและการเงินครอบครัวไว้อย่างรอบคอบ ยิ่งในช่วงที่ลูกๆเริ่มมีงานเข้ามา ทั้งคู่ก็จะพูดคุยและตัดสินใจร่วมกันเสมอ โดยยึดความต้องการของลูกเป็นหลัก ทั้งพ่อบีมแล้วก็แม่ออย ก็พยายาม balance ทั้งเรื่องเรียนและก็เรื่องการทำงานให้เดินไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่น้องจะสามารถหยอดกระปุกได้ไปสิบล้าน จะเห็นได้ว่าเต้าแฝดนั้นมืออาชีพสุดๆ สมกับเป็นทายาทซุปตาตัวน้อย
ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอแค่เวลาเพื่อมารัก
เวลาที่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ น้องก็ทำได้อย่างมืออาชีพ แถม energy ก็ยังเหลือล้น สดใสร่าเริงกันทั้งบ้านเลยทีเดียว ที่นอกจากการทำงานแล้ว part การใช้ชีวิตของเต้าแฝดบ้านนี้ก็กิจกรรมตารางแน่นมาก โดยที่พ่อพ่อและมีออยก็จะพาลูกไปทำกิจกรรมสัมพันธ์ครอบครัว เรียกได้ว่าตารางแน่นเอียด แถมงานนี้เผลอดูคลิปที่ไรก็อดเคลิ้มไปกับความหล่อน่ารักแล้วก็ฉลาดของเต้าแฝดที่โตวันโตคืน แถมยังมีความผิวใสออร่าฉ่ำโตมาเป็นพระเอกนางเอกอย่างแน่นอน แถมยังพูดจาฉะฉาน energy ดีไม่มีตก เห็นแล้วก็ต้องยกให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยที่ครบเครื่องจริงๆ